เอาเนาะ
แล้วจะเอาไม่เอาไฟเอาไฟ
เซตก้อยกุ้งกิน
เอาห้องดูเดียวไปด้วยนะ
ก้อยกุ้งผสมปลาน้ำกินน้ำหมูเนาะนี่
คิดว่าแซ่บนะคิดว่าสวอต้องนก แม่
นี่
โอ้ยสวอดูคลิปเลย
อันนี้ก็หอยหอย ผักเอาเนาะ
ยะปลานี่บุกินเนาะ
เอาใส่เลยไหมกูใส่ไปหลายตัวเลย
เนี่ยเนอะบ่ตาย
นี่เนาะ
เออ
อันนี้เครื่องเขาเนาะ
โอ้ยเจ้าอย่างเนาะแม่สินะ
กูเต้นแล้วได้เลย
ใส่เกลือเมื่อกี้นี่ใส่เกลือลงไป
แล้วสไตล์ก็เป็น
ให้สะอาดเนาะ
มันมือคือ
เครื่องก้อยของเรา เผ็ด หัวเทียมหัว หัวผักบัว
โอ้ย
ประมาณนี้แหละ มีอย่าง
เจอน้ำล้างเนาะ
น่องกุ้งผสมปลาฮะ
คือกูได้จับมัน
นักตัดต่อก็มีอยู่
ใส่หยังไรนี่ก้อยมือ
อันมีดเท้ามีดดวงหนึ่งมันไปใส่ปะ
เด้
บ่นะมีอีกดวงหนึ่งนะ
ยากแล้วตัวหนึ่งบ่เห็น
เลี้ยวไปไม่เลี้ยวเลย ไปล้างไหมสู้ฟังเทคนิคนะ
ครับอันนั้นเลยแหละล้างมันบกคักเลย
เซฟเฮานี่
เซฟกระทะ
เซฟก้อยปลา
เซฟกระบาลเล็ก
เฮ้อกระบาลเล็ก
หัวเด้
เลือกหอยแล้ว หม้อใหญ่ใช่ไหม
มอน
เราเป็นถุงมาเลย
เจ้าเส้นเนี่ย
เนาะ ปลาเลยไอ้ถุงไปถุงมานี่ว่ะ
เอ๊ะเอาหมอนี้ก็ได้ เนี่ยหมอนี่ หมอนี่ หมอนี่ก็ได้ เดียวใช่ปะ
เอ็ดถุงคัก ปลาหนังบ่นะ เอาขึ้นแม่ คือปลากระเดิด
โอ้ เยอะแท้ว่ะ
ยังว่ามังหอยเยอะอย่างวะ
นี่หอยจูบ
เลยเยอะแท้เยอะว่ะ
เอาเอาไปเอาไปไปว่าลูกคลิปนุ่มตัวอะไรกันไปถ่ายเก็บหอยไว้นี่เออ
มันตรงหอยจูบมาแล้ว
แล้วส่วนหลายเขาแค่นั้นแล้วก็เขาก็เก็บยูทูบนี่
ไปบ้านลงหลายๆเนาะ
มีแต่
เอ๊ะไปเก็บเอา
โลสามพัน อู้มีหลายอีนี้เด้อค่ะ
ใส่แล้วนี่
เลย ไอ้ห้องไข่เรียกว่าอู้
การแสดงนะ
ได้หลายได้หลายมือนี่ ป้า
กายตัวมึงเอาปลาเอาขึ้นมาใส่นะ
ที่ทุก หอยเด้อครับพี่น้องครับบ่นี้บ่คุยกัน หอยครับมือนี่
ไปเบิ่งก่อนแม่เดี๋ยวนะเบิ่งก่อนเออเขารักถ่ายมาเขารักอีกเอาอยู่เลย
เฮ้ยเนี่ย
นก จะเขาลากเห็นแต่คนเว้ย
อยู่เลย
ไม่ใช่เฮลอยู่ให้ติ๊กฮะ
มีการเขาลักนะ
จางเกลือ ประแดงหย่อนนิดนึงดู
ใส่แล้วเกลือ ปลาแดกปลาแดกสู้
ยัง
ป่า อืมมันด
ไปแดงอันนี้ปะ
เอาประเด็กกันเลยจ้ะ
โอ้ยมาแล้วนะ
ใส่ปลาแดกเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็กินน้ำกัน
น้ำกะทิ
อ้าวสุทางทางใดขนม
ทางมันก้นเลย เพิ่มไหม
มาหอดแล้วก็มาตัดต่อเลยกันลง
ใส่ใส่จากบ่วงปลาแดกฮะ
ไปเก็บหอยน้ำก้นสิกันสีฮอดบออันไปปล่อยก็ได้
แบบบตองเลยประเด็น
นี่ล่ะ
โอ้ยมันบ่โตโตบ่ใหญ่
บนนัวบ่เหรอ
กับเพื่อนใช่
ตัวใหญ่เขาก็เบิ้งเขาไปหากินตามธรรมชาติไปสะนอกสะหนองไปเลยเขาก็เบิ้ง
ไปซ่ามันบ่มีได้สั่นบ่ได้ได้สั่น
เอาบ่ได้ก็ไปหนองเมื่อเขาก็ตัดต่อเอาคันว่าบ่ได้เขาก็บ่เอาลงตัวนั้นเขาก็ให้
มาเนาะมาเนาะ กำลังกำลัง ลองเบิ่งเลย
มันจะแซ่บนะฮะ
เออลองเบิ่งจะข้ามเบิ่งหัน
เอาไปจ้ะ
เป็นไงแซ่บอยู่ปะ
บ่บ่แซ่บ
นี่เด้อคนเฮ็ดเด้อแซ่บบ่แซ่บก็อยู่นำเพิ่นแหล้ว
บ่แซ่บกิน
นี่เนาะ ผักเฮาบ่หลายผักกับ ผักสะเม็ก เอาผักสาดเนาะตัวอ่อนนะ ผักสะเม็กเนาะ ใส่มือเลยได้เหรอ แซ่บอยู่ ตัวนี้ก็แม่นว่าผักสะเม็กคือแก่อยู่
เจาะมึง
กินจานดีขนาดเลยเนาะ
หนาวเอาเหล้ามากอกมันคือคัก
เราคงยาวพอเท่านี่
โอ้
คงคักได้
อืมมือก็ดำด้วย
บวงก็บ่ออกเลย
อืมลมแห้งแท้
มือแข็งก็
อืมปานมึงยังอยากไปหนองเลิกพุ่น
แช่น้ำเลยเนี่ย
ส่งหา
น้องมิงอันนั้นแห่งเพียงเอิกเนาะอันนี้ว่า ครับหมูข้าวนี่
กินโทรศัพท์ยามนี้ยอมมือแข็ง ก็บ่อยากได้อะ
บอกเขาในโฟนนี่นี่นี่สบายเลย
มันฮ้อนเด้
อืม
จับป่านนี้ยังไปจับบ่อยากหักเลย
อันนี้มันใส่แดงคุณ จับมึง
ฮะว่า ลองไปดูปากมันเนาะสู้
แสบเลยเนาะ
แซ่บหลายเนาะ จนหมดแล้วเนาะ
ทั้งแสบทั้งเผ็ด
หนาวก็หนาว อ๋อบ่แม่นพายุเข้าว่ะแม่นว่ะ
แม่น
อืม
พายุได้เนาะสู้
อืม
ฝนฝอยอยู่นี่
พายุเข้าไทย
เขาเวียดบ่ แล้ว ผู้บ่าวเนาะ อันนี้มือกล้องให้เด้อเสือแดงนี่เด้อ อันนี้มือมือก้อย <laughs>